สวัสดีครับ ผมครูเหน่งครับผมสอนไวโอลินนะครับ เราจะเริ่มเรียนไวโอลินได้อย่างไรนะครับโอเค ต้องอธิบายก่อนว่าไวโอลินเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่ซับซ้อนมากๆนะครับผมแล้วก็ขนาดของไวโอลิน นะครับของโบเนี่ยมันเท่ากันหมดเลย แต่ที่ที่ไม่เท่ากันคือที่ไม่เหมือนกันคือน่าจะเป็นเรื่องของ แขนสรีระของคนแต่ละคนนะครับที่ไม่เท่ากัน ถ้าจับไวโอลินของเรานะครับ มันไม่ได้อยู่ในท่าชีวิตในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก็คือมันไม่มีท่านี้นะครับเราจับไวโอลินอย่างนี้นะครับเรามันไม่มีท่านี้ในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเรา เราต้องสร้างมันขึ้นมาเพื่อเล่นไวโอลินเท่านั้นนะครับ เราจับโบเราจับอย่างนี้นะครับ เราไม่มีไม่มีใครแปรงฟันลักษณะแบบนี้นะครับ เราทำแบบนี้ก็เพื่อเล่นไวโอลินเท่านั้นนะสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเยอะนะครับ ต้องต้องมาลองเรียนกันดูนะครับผมจะอธิบายว่าการจับโบจับยังไงนะครับจับไวโอลินจับยังไงแล้วไปถึงรวมถึงการผลิตเสียงนะครับ แล้วก็พื้นฐานเล็กๆน้อยๆสำหรับไวโอลินนะครับ จนไปถึงแบบ จนสามารถเล่นได้ครับก็ เดี๋ยวถ้าสนใจนะครับก็มาเรียนกันได้ที่ Hug School นะครับ